และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร แวมไพร์เดรคิวล่าคนนี้ที่เขาเป็นทั้งสองอย่าง เป็นทั้งแวมไพร์และเดรคิวล่า เขาจะกินเลือดคนทุกคนบนโลกใบนี้ แต่คนที่พวกเขากำลังตามหาเพิ่มความสวยให้แก่แวมไพร์คนนี้ และเขาต้องการตัวราพันเซล และแอเรียล ออโรรา สโนไวท์ และทุกคน แต่ต้องการสาวสวยแค่3องค์และอีกองค์หนึ่ง ต้องการแค่4องค์เท่านั้น ทั้งสโนไวท์ ทั้งออโรรา และทุกคนที่อยู่บนกระดานของเขา และเขาก็ได้สร้างเครื่องมาเครื่องหนึ่ง และไปเจอชิ้นส่วนบางสิ่งบางอย่าง และเขาก็ได้หยิบมาสร้าง เขาพยายามต่อชิ้นส่วนนี้ให้ได้ในภายในวันเดียว และมันจะดูดเลือดเข้าไปข้างในนี้ที่สุด และมันก็จะมีเลือดคนในนี้ทั้งหมดในเมือง <laughs> พอเวลานอนเธอก็นอนแบบนี้ไปเลย วันรุ่งเธอผู้นี้เขาก็จะออกไปข้างนอกเมือง ส่วนบ้านของบาร์บี้ที่ชายนี่อาร์เมอร์ได้รับสมบัติพวกนี้มาจากน้องสาวทไวไลท์สปาร์เกิลได้สมบัติบ้านหลังนี้มา มีรูปพวกเขาสองคนอยู่ตรงนี้ มีน้องหมาเฝ้าบ้าน และมีหน้าต่างอย่างอื่นมีระเบียง สีสันสวยงามงดงาม ชายนี่อาร์เมอร์ก็เลยแนะนำให้สาวสองสาวนี้มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ทั้งบาร์บี้ และก็เลมอน เลมอนก็มา แล้วก็บอกทุกคนว่าระวังตัวด้วยนะ แต่รอยที่กัดแบบนี้ ฉันคิดดูหนังอยู่นะ เขาบอกว่าเป็นแวมไพร์และผสมเลือดของเดรคิวล่า พวกเธอต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะ เพราะแวมไพร์ชอบอยู่ที่แถวนี้มาก เพราะเป็นที่ที่ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีผู้คนอยู่ มีพนักงานแค่ไม่กี่คน เป็นที่สาธารณะ พวกเธอต้องอยู่ในหมู่บ้านนะ ถ้าวันหลังมีบ้านให้พวกเธอ พวกเธอต้องเข้าไปอยู่ในหมู่บ้าน ไม่อย่างนั้นแวมไพร์คนนี้อาจจะทำร้ายพวกเธอจริงๆ เลมอนก็ได้กล่าวลาไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ไปรับชมได้ใน EP ถัดไป EP 3